สวัสดีค่ะครับทุกท่านอะโวคาโดผลไม้ดีต่อสุขภาพของเราใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อน คุณเคยคิดไหมครับว่าวิธีทานของเราอาจกำลังเปลี่ยนมันให้เป็นภัยเงียบทำลายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว ในฐานะหมอดิฉันผมเห็นความจริงน่าตกใจจากงานวิจัยและผู้ป่วย เช่นคุณลุงสมชายว่า 10 ข้อผิดพลาดสามารถเพิ่มความเสี่ยงโรคทางเดินอาหาร ความดันและตับได้ วันนี้เราจะเปิดเผย 10 ข้อผิดพลาดร้ายแรงที่ทุกคนต้องรู้ เพื่อคุณทานได้อย่างปลอดภัย และต้องอยู่จนจบนะคะครับ เพราะข้อหนึ่งน่าตกใจที่สุดอาจช่วยชีวิตคุณได้ ก่อนไป ถ้าเรื่องนี้คุ้นเคย โปรดพิมพ์ ใช่ ในคอมเมนต์นะครับ มาเริ่มกัน ข้อผิดพลาดอันดับ 10 การทานอะโวคาโดมากเกินไป เอาล่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงวัยทุกท่าน เรามาเริ่มกันที่ข้อผิดพลาดอันดับ 10 กันเลยนะครับ นั่นก็คือ การทานอะโวคาโดมากเกินไปครับ หลายคนอาจจะคิดว่าอะโวคาโดเป็นอาหารสุขภาพกินเท่าไหร่ก็ดีใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วอะโวคาโด 1 ผลขนาดกลาง มีแคลอรี่ประมาณ 240 แคลอรี่ และมีไขมันดีเกือบ 22 กรัม ซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดียวที่ดี ต่อหัวใจก็จริง แต่เมื่อเราทานวันละ 2-3 ผล ไขมันดีเหล่านั้นก็อาจกลายเป็นภาระหนักให้กับตับของเราได้ง่ายๆ เลยค่ะทำให้ตับต้องทำงานหนักเกินไป และอาจจะรบกวนสมดุลคอเลสเตอรอลในร่างกายได้นะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น การเผาผลาญของเราจะช้าลง และสำหรับผู้สูงวัยอย่างเราที่อาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายมากนัก แคลอรี่ส่วนเกินจากอะโวคาโดที่ทานมากไป ก็สามารถเปลี่ยนเป็นไขมันหน้าท้อง สร้างความเครียดให้กับตับ และทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้อีกด้วยค่ะครับ ที่แย่กว่านั้นคือไขมันส่วนเกินเหล่านี้ ยังทำให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานช้าลง คุณพ่อคุณแม่อาจรู้สึกท้องอืด อืดอาด หรือแม้แต่ท้องผูกได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎีนะครับ งานวิจัยปี 2023 โดยสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกา พบว่าผู้ที่ทานอะโวคาโด 3 ผลขึ้นไปต่อวัน เกือบ 27% มีระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นจริงๆค่ะครับ และดิฉันผมเองก็เคยเจอ คุณมานิตวัย 49 ปี ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลด้วย อาการตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน หลังจากที่ท่านทานอะโวคาโดมากเกินไป เพราะคิดว่าเป็นอาหารคลีนที่ดีต่อสุขภาพค่ะ ทางออกง่ายๆเลยครับ คือ พอประมาณอะโวคาโดขนาดกลาง เพียง1ผลต่อวัน หรือถ้าในแต่ละวันเรามีแหล่งไขมันดีอื่นๆอยู่แล้ว เช่น ถั่วต่างๆ หรือน้ำมันมะกอกก็อาจจะทานแค่ครึ่งผลก็เพียงพอแล้วค่ะจำไว้เสมอค่ะครับ อาหารที่ดีต่อสุขภาพที่สุดก็อาจจะกลายเป็นอันตรายได้ เมื่อเราละเลยการควบคุมปริมาณ ลองทานอะโวคาโดครึ่งผลคู่กับขนมปังปิ้งตอนเช้า และปรับสมดุลมื้ออื่นๆด้วยโปรตีน ผักสดๆ และธัญพืชเต็มเมล็ดนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเคล็ดลับนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่าสุขภาพดีในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ข้อผิดพลาดอันดับ 9 การทานอะโวคาโดก่อนนอน ข้อผิดพลาดอันดับ 9 ที่หลายคนมองข้าม คือการทานอะโวคาโดก่อนนอนค่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะครับอะโวคาโดมีไขมันดีเยอะ ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการย่อย หากทานใกล้เวลานอนเกินไป กระเพาะอาหารต้องทำงานหนักตลอดคืนทำให้รู้สึกหนักท้องท้องอืด หรือกรดไหลย้อนได้ง่ายๆ เพราะระบบย่อยของผู้สูงวัยทำงานช้าลงอยู่แล้ว การนอนหลับจะไม่สนิท ตื่นมาแล้ว รู้สึกมึนงง ไม่สดชื่นเลยค่ะครับ การวิจัยพบว่าอาหารไขมันสูงก่อนนอนทำให้เราตื่นกลางดึกบ่อยขึ้น และยังไปลดฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยหลับ แต่กลับเพิ่มฮอร์โมนความเครียดเหมือนกับคุณสมศักดิ์วัย 52 ปีที่เคยนอนไม่หลับเรื้อรัง จนเลิกทานอะโวคาโดตอนดึกๆ การนอนของท่านก็ดีขึ้นมากค่ะครับ ทางออกง่ายๆ คือ เวลาที่เหมาะสมทานอะโวคาโดตอนกลางวัน หรือช่วงหัวค่ำนะคะครับ พยายามหลีกเลี่ยงภายใน 3 ถึง 4 ชั่วโมงก่อนนอน ถ้าหิวตอนดึกลองเปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตหรือชาสมุนไพรเบาๆแทนค่ะครับ อย่าปล่อยให้การทานผิดเวลา มาพรากการพักผ่อนอันมีค่าไปจากคุณพ่อคุณแม่นะคะครับ คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว้าวกับข้อมูลนี้ไหมครับ ถ้าใช่พิมพ์คำว่าว้าวในคอมเมนต์ได้เลยค่ะครับ ข้อผิดพลาดอันดับ 8 การจับคู่อะโวคาโดกับผลิตภัณฑ์ไร้ไขมัน ต่อไปคือข้อผิดพลาดอันดับ 8 ที่แอบพรากสารอาหารสำคัญไปจากคุณพ่อคุณแม่ นั่นคือการจับคู่อะโวคาโดกับผลิตภัณฑ์นมไร้ไขมัน หรืออาหารไขมันต่ำอื่นๆค่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับอะโวคาโดมีวิตามิน A E K ซึ่งจำเป็นต่อร่างกาย แต่ต้องมีไขมันจากอาหารจึงจะดูดซึมได้ดี ถ้าเราทานคู่กับอาหารที่ไม่มีไขมันเลย ร่างกายจะดูดซึมวิตามินเหล่านี้ได้ไม่เต็มที่ค่ะครับทำให้เกิดการขาดวิตามิน ส่งผลให้ตาพร่ามัว ผิวแห้ง หรือภูมิคุ้มกันอ่อนแอได้ งานวิจัยปี 2023 พบว่าเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ที่ทานอาหารไขมันต่ำนานๆ ขาดวิตามิน A และ E เหมือน คุณมาลี วัย 41 ปี ที่ดิฉันผมเคยดูแล ท่านเหนื่อยง่าย ผมร่วง เพราะทานอะโวคาโดกับโยเกิร์ตไร้ไขมันทุกวันค่ะครับ สิ่งนี้ยังส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนในร่างกายด้วยนะครับ ทางออกคือ อย่ากลัวไขมันดีครับ ลองเติมน้ำมันมะกอก วอลนัท หรือเมล็ดพืชเล็กน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะการจับคู่อะโวคาโดกับผลิตภัณฑ์ไร้ไขมันนั้น ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้น แต่มันกลับจำกัดประโยชน์ที่คุณพ่อคุณแม่ควรได้รับค่ะครับ ใครเคยทำผิดพลาดข้อนี้บ้างครับ ลองพิมพ์แก้ไขในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ข้อผิดพลาดอันดับ 7. การทานอะโวคาโดที่ยังไม่สุก คุณพ่อคุณแม่ครับ ข้อผิดพลาดอันดับ 7 ที่หลายคนมักเจอ คือการทานอะโวคาโดที่ยังไม่สุกค่ะครับ เราทุกคนคงเคยเจอใช่ไหมคะ ที่ซื้ออะโวคาโดมาแล้วมันแข็งปกยังไม่นิ่มดี แต่ก็เสียดายเลยหั่นทานไปเลย จริงๆแล้วอะโวคาโดที่ยังไม่สุกนั้นมีสารแทนนินสูง ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เนื้อแข็งและมีรสขมฝาด อาจทำให้คุณพ่อคุณแม่ปวดท้อง คลื่นไส้ ท้องอืด หรือรู้สึกไม่สบายท้องได้ง่ายๆ โดยเฉพาะผู้สูงวัยอย่างเรา ที่ระบบย่อยอาหารจะทำงานช้าลงตามธรรมชาติอยู่แล้ว ก็จะได้รับผลกระทบได้ง่ายกว่าปกติครับ การทานอะโวคาโดที่ยังไม่สุกยังทำให้ตับอ่อนของเราต้องทำงานหนักเกินไปอีกด้วยนะครับ สิ่งนี้มีหลักฐานยืนยันครับ งานวิจัยปี 2023 จากสมาคมระบบทางเดินอาหารแห่งอเมริกา พบว่า 31% ของผู้ที่ทานแทนนินสูง มีอาการปวดท้องไม่สบายและถึง 15% มีอาการคล้ายอาหารเป็นพิษเลยนะครับ เหมือนอย่างคุณชัยวัฒน์วัย 36 ปีที่ดิฉันผมเคยดูแล ท่านชอบทานอะโวคาโดที่ยังไม่สุกในสลัดเป็นประจำ จนมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง การตรวจก็พบว่าลำไส้ของท่านระคายเคืองจากสารแทนนินนี่แหละครับ พอท่านเปลี่ยนมาทานอะโวคาโดที่สุกแล้ว อาการก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับ ดังนั้นความอดทนให้ผลตอบแทนที่ดีเสมอครับ คุณพ่อคุณแม่ควรลองกดที่เปลือกเบาๆ ถ้าเนื้อนิ่มเล็กน้อยแต่ไม่เละนั่นแหละคือสุกกำลังดี ถ้ายังแข็งอยู่ก็ต้องรออีกหน่อยนะครับ ลองเอาใส่ถุงกระดาษกับแอปเปิลหรือกล้วย จะช่วยให้สุกเร็วขึ้นได้ครับ การทานอะโวคาโดที่ยังไม่สุกหมายความว่าร่างกายของเราจะพลาดสารอาหารดีๆ และยังต้องเจอกับความเครียดจากการย่อยอาหารอีกด้วยครับ ถ้าข้อมูลนี้ทำให้คุณตาสว่าง พิมพ์คำว่าเข้าใจแล้วในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ข้อผิดพลาดอันดับ 6 การเติมเกลือในอะโวคาโดมากเกินไป คุณพ่อคุณแม่ครับ เรามาต่อกันที่ข้อผิดพลาดอันดับ 6 ที่เรามักทำโดยไม่รู้ตัว นั่นคือการเติมเกลือในอะโวคาโดมากเกินไปค่ะครับ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านคงชอบโรยเกลือบนขนมปังอะโวคาโด หรือใส่ในกัวคาโมเล่ใช่ไหมครับ ดูเหมือนจะเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้น แต่ทราบไหมครับว่าอะโวคาโดเอง ตามธรรมชาติมีโซเดียมต่ำและเต็มไปด้วยไขมันดี ที่ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดของเราให้แข็งแรง แต่ในทันทีที่เราใส่เกลือซีอิ๊วหรือเครื่องปรุงรสเค็มๆเข้าไปมากเกินไป เรากำลังทำลายประโยชน์เหล่านั้นลงไปอย่างน่าเสียดายเลยค่ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะครับ เพราะโซเดียมจะทำให้ร่างกายของเรากักเก็บน้ำเพิ่มปริมาณเลือด และสร้างแรงดันให้กับหลอดเลือดแดง โดยเฉพาะหลังอายุ 60 ปีไปแล้ว เส้นเลือดของเราจะเริ่มแข็งตัวขึ้น และไตก็ทำงานมีประสิทธิภาพน้อยลง การได้รับโซเดียมมากเกินไปจึงอันตรายมากค่ะครับ มันอาจแค่ทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกท้องอืดบวมหรือปวดหัวตื้อๆในตอนแรกแต่ในระยะยาวสิ่งเหล่านี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นหลอดเลือดแดงแข็งตัวและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างเงียบๆเลยนะครับงานวิจัยปี 2023 โดยสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกา พบว่าผู้ที่บริโภคโซเดียมมากกว่า 3 กรัมต่อวันมีความเสี่ยงสูงขึ้น 46% ที่จะเกิดความดันโลหิตสูง และมีโอกาสเป็นโรคหัวใจวายสูงขึ้นถึง 31% เลยค่ะครับดิฉันผมเคยดูแล คุณเกิดวัย 58 ปีที่นิวยอร์กท่านมีอาการปวดหัวรุนแรงเหนื่อยล้าและหายใจถี่คุณหมอพบว่าสาเหตุมาจากกิจวัตรอาหารเช้าของท่านคือขนมปังอะโวคาโดที่โรยเกลือและราดซีอิ๊วอย่างหนักทุกวันพอลดโซเดียมลง อาการทุกอย่างก็หายเป็นปลิดทิ้งค่ะครับทางออกง่ายๆคือรสชาติที่อร่อยโดยไม่ต้องเพิ่มภาระค่ะครับอะโวคาโดมีรสชาติอร่อยอยู่แล้วลองเพิ่มความหอมด้วยน้ำมะนาวสดกระเทียมพริกป่นหรือน้ำส้มสายชูบัลซามิกเล็กน้อยแทนการใช้เกลือนะคะครับอย่าทำลายมันด้วยเกลือเลือกสมุนไพรมะนาวและเครื่องเทศแทนเพื่อปกป้องหัวใจของเรานะคะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นประโยชน์ของเกลือธรรมชาติพิมพ์ดีต่อใจในคอมเมนต์นะคะครับข้อผิดพลาดอันดับ 5 การเก็บอะโวคาโดหั่นแล้วที่อุณหภูมิห้องคุณพ่อคุณแม่ค่ะครับเรามาถึงข้อผิดพลาดอันดับ 5 กันแล้วค่ะข้อนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่กลับแฝงอันตรายใหญ่หลวงนั่นคือการเก็บอะโวคาโดที่หั่นแล้วที่อุณหภูมิห้องค่ะครับคุณพ่อคุณแม่เคยไหมคะครับที่หั่นอะโวคาโดออกมาครึ่งลูกทานไปแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็วางทิ้งไว้บนเคาน์เตอร์ครัวคิดว่าจะทานทีหลังใช่ไหมคะครับแต่ทราบไหมคะครับว่าพออะโวคาโดถูกหั่นเนื้อด้านในที่เป็นสีเขียวครีมๆนั้นจะสัมผัสกับอากาศ ออกซิเจนจะเริ่มทำปฏิกิริยา ทำให้มันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอย่างรวดเร็วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องไม่น่าดูนะคะครับ แต่มันเป็นสัญญาณว่าสารอาหารเริ่มเสื่อมสภาพ และที่สำคัญกว่านั้นคือในอุณหภูมิห้องปกติอะโวคาโดจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุแบคทีเรียชั้นดีเลยค่ะครับ งานวิจัยปี 2023 จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียพบว่าที่อุณหภูมิประมาณ 22 องศาเซลเซียสแบคทีเรียร้ายแรงอย่างลิสทีเรียและซัลโมเนลลาสามารถเพิ่มจำนวนขึ้นได้เกือบ 80% ภายใน 2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะครับสำหรับผู้สูงวัยอย่างเราที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอตามธรรมชาติการติดเชื้อจากอาหารเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้เกิดอาการท้องเสียรุนแรงภาวะขาดน้ำหรือร้ายแรงจนต้องเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะคะครับ ดิฉันผมเคยดูแลคุณสุภาพวัย 34 ปี ท่านมีอาการอาเจียนและท้องเสียรุนแรง มีไข้สูง ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นสัปดาห์ เพราะทานอะโวคาโดที่เหลือ ซึ่งถูกทิ้งไว้นอกตู้เย็นเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะครับ ดังนั้นทางออกง่ายๆ คือแช่เย็นทันทีเสมอค่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ควรเก็บอะโวคาโดที่หั่นแล้วไว้ในตู้เย็นที่อุณหภูมิต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียส และควรทาน้ำมะนาว น้ำมะกรูด หรือน้ำมันมะกอกบางๆ บนเนื้อที่หั่นแล้ว เพื่อชะลอการเปลี่ยนสีและป้องกันแบคทีเรียนะคะครับ แล้วก็ต้องปิดภาชนะให้แน่นสนิทด้วยค่ะครับ และจำกฎ 2 ชั่วโมงไว้ให้ดีนะครับ ถ้าอะโวคาโดวางทิ้งไว้นานเกิน 2 ชั่วโมงแล้วล่ะ ก็ทิ้งไปเลยจะปลอดภัยกว่าค่ะครับ ดูแลมันอย่างดี แล้วคุณพ่อคุณแม่จะรักษารสชาติและสารอาหารของมันไว้ได้ครบถ้วน พร้อมหลีกเลี่ยงอาการเจ็บป่วยจากอาหารที่อาจจะกระทบผู้สูงวัยอย่างหนักนะคะครับ ใครเคยเผลอทิ้งอะโวคาโดไว้นอกตู้เย็นบ้างคะครับ พิมพ์ระวังในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ข้อผิดพลาดอันดับ 4 การรวมอะโวคาโดกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คุณพ่อคุณแม่ครับ เรามาถึงข้อผิดพลาดอันดับ 4 ที่ดูทันสมัยแต่ซ่อนอันตรายไว้ นั่นคือการรวมอะโวคาโดกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าอะโวคาโดกับไวน์หรือกัวคาโมเล่กับเตกิล่าเป็นสิ่งที่เข้ากันดี ดูแก่ทันสมัย แต่ทราบไหมครับว่าการรวม2สิ่งนี้เข้าด้วยกัน สร้างภาระที่เป็นพิษต่อตับและตับอ่อนของเราอย่างมากเลยค่ะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะทั้งแอลกอฮอล์และไขมันจากอะโวคาโด ต่างก็ต้องถูกเผาผลาญที่ตับของเราทั้งคู่ เมื่อเราทานมันพร้อมกัน ตับก็จะต้องทำงานหนักเป็น2เท่าค่ะ ครับ แทนที่จะได้ซ่อมแซมและล้างพิษ ตับของเรากลับต้องแบกรับภาระหนักจนทำงานช้าลง และอาจนำไปสู่ภาวะตับไขมันพอก หรือแม้แต่ตับแข็งได้ในระยะยาว ที่แย่กว่านั้นคือแอลกอฮอล์ยังไปขัดขวางการหลั่งเอนไซม์จากตับอ่อนที่จำเป็นต่อการย่อยไขมันทำให้เกิดการสะสมของน้ำย่อยที่อันตราย เสี่ยงต่อภาวะตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งเจ็บปวดและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะครับ โดยเฉพาะตับและตับอ่อนของผู้สูงวัยอย่างเรา ที่อาจจะทำงานไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน ก็จะยิ่งได้รับผลกระทบได้ง่ายกว่าเดิมค่ะครับ งานวิจัยปี 2023 จาก Harvard Medical School พบว่าเกือบ 40% ของผู้ที่ทานแอลกอฮอล์ร่วมกับอาหารไขมันสูงอย่างอะโวคาโดเป็นประจำ มีสัญญาณเริ่มต้นของโรคไขมันพอกตับภายใน 5 ปีเลยนะคะครับ ดิฉันผมเองก็เคยดูแลคุณประเสริฐ วัย 42 ปี ที่ชอบทานอาหารอะโวคาโดคู่กับเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ในงานสังคม ท่านต้องสมานจากภาวะตับอ่อนอักเสบเรื้อรัง เพราะการรวมกันของสองสิ่งนี้แหละค่ะครับ นอกจากนี้การทานร่วมกันยังไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทำให้เกิดอาการปวดข้อความดันโลหิตสูงและเป็นภาระต่อหัวใจในระยะยาวซึ่งเป็นสิ่งที่เราผู้สูงวัยควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งเลยค่ะครับทางออกง่ายๆคือแยกกันทานครับคุณพ่อคุณแม่ควรทานอะโวคาโดในมื้ออาหารช่วงกลางวันหรือหัวค่ำและหลีกเลี่ยงการทานคู่กับแอลกอฮอล์ในตอนกลางคืนนะครับหากต้องดื่มจริงๆก็ควรเลือกทานคู่กับของว่างที่เบากว่าไม่มีไขมันเช่นผักสดๆค่ะครับอะโวคาโดเป็นของขวัญที่ดีต่อหัวใจและสมองของเราแต่เมื่อรวมกับแอลกอฮอล์มันจะกลายเป็นความเครียดที่ซ่อนอยู่ทำลายประโยชน์ของมันไปหมดเลยค่ะครับปกป้องอวัยวะของเราด้วยการแยกกันทานแล้วทั้งตับและตับอ่อนของเราก็จะทำงานได้สบายขึ้นค่ะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว้าวกับข้อมูลนี้พิมพ์คำว่าว้าวในคอมเมนต์เลยค่ะครับข้อผิดพลาดอันดับ 3 การทานอะโวคาโดที่สุกงอมเกินไปมีจุดดำคุณพ่อคุณแม่ครับเรามาถึงข้อผิดพลาดอันดับ 3 ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังให้ดีนั่นคือการทานอะโวคาโดที่สุกงอมเกินไปมีจุดดำๆค่ะครับเราทุกคนคงเคยเจอใช่ไหมครับ ที่หั่นอะโวคาโดออกมาแล้วเจอเส้นสีดำๆหรือจุดสีดำเล็กๆข้างใน บางคนก็แค่หั่นส่วนนั้นทิ้งไป แล้วทานส่วนที่เหลือ คิดว่าไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่ทราบไหมครับว่าเส้นสีดำๆหรือจุดดำๆเหล่านั้นมักจะเป็นสัญญาณของการเติบโตของเชื้อราและอาจมีการปนเปื้อนของราได้เลยนะครับและที่น่ากลัวคือ ราบางชนิดสามารถสร้างสารพิษที่เรียกว่าอะฟลาทอกซินได้ค่ะ ซึ่งเป็นสารพิษร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งที่พบในอาหารเลยนะครับสารอะฟลาทอกซินนี้เป็นสารก่อมะเร็งหมายความว่ามันสามารถทำลายตับของเราและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับได้เมื่อเราทานสะสมเข้าไปเรื่อยๆเป็นเวลานานๆค่ะครับที่น่าตกใจคือแม้ว่าเชื้อราจะมองเห็นได้แค่จุดเล็กๆแต่สารพิษของมันสามารถซึมลึกเข้าไปในเนื้อผลได้เกินกว่าที่เราจะมองเห็นด้วยตาเปล่าเสียอีกค่ะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยอย่างเราที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอและการทำงานของตับในการขับสารพิษก็ช้าลงด้วยก็จะยิ่งได้รับผลกระทบจากสารพิษเหล่านี้ได้ง่ายและรุนแรงกว่าเดิมค่ะครับมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรังทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า หรือเกิดความเสียหายต่อตับในระยะยาวอย่างเงียบๆได้เลยนะคะครับรายงานของสถาบันสุขภาพแห่งชาตินี่ ปี 2023 ยังเปิดเผยว่าเกือบ 29% ของกรณีมะเร็งตับในอเมริกาเหนือ มีความเชื่อมโยงกับการสัมผัสสารอะฟลาทอกซินจากอาหารที่ปนเปื้อนเป็นเวลานานโดยที่หลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะครับดิฉันผมเคยดูแลคุณสมชายวัย 55 ปี ที่มักจะทานอะโวคาโดที่สุกงอมเกินไปมีจุดดำๆเพราะคิดว่าแค่เล็มออกก็ปลอดภัยแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปท่านกลับมีภาวะตับอักเสบเรื้อรังและตรวจพบสารอะฟลาทอกซินในเลือดสูงทำให้ท่านเสี่ยงต่อความเสียหายของตับที่ไม่สามารถแก้ไขได้เลยค่ะครับ ดังนั้นทางออกคืออย่าเสี่ยงค่ะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นเส้นสีดำหรือจุดดำๆภายในอะโวคาโดแม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามขอให้ทิ้งไปเลยนะคะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะครับเวลาเลือกซื้อควรเลือกผลที่แน่นมีสีสม่ำเสมอ และเก็บไว้ในที่เย็นมืดจนกว่าจะสุกพอดีแล้วจึงนำไปแช่เย็นค่ะครับจำไว้เสมอว่ายอมเสียอะโวคาโด1ผลยังดีกว่าเสี่ยงเสียสุขภาพของเราค่ะครับถ้าข้อมูลนี้ทำให้คุณตาสว่างพิมพ์คำว่าปลอดภัยไว้ก่อนในคอมเมนต์ได้เลยค่ะข้อผิดพลาดอันดับ2การผสมอะโวคาโดกับน้ำตาล คุณพ่อคุณแม่ครับเรามาถึงข้อผิดพลาดอันดับ2แล้วค่ะครับนั่นคือการผสมอะโวคาโดกับน้ำตาลค่ะครับในหลายวัฒนธรรมนิยมนำอะโวคาโดไปปั่นกับนมข้นหวานน้ำตาลหรือน้ำผึ้งเพื่อทำสมูทตี้หรือของหวานอร่อยๆใช่ไหมครับแม้มันจะให้รสชาติที่น่าหลงไหล แต่การนำไขมันดีจากอะโวคา โดมาผสมกับน้ำตาลขัดสีนั้นเป็นหายนะต่อระบบเผาผลาญของเราเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยค่ะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับเพราะไขมันในอะโวคาโดจะทำให้การย่อยอาหารช้าลงซึ่งหมายความว่าน้ำตาลจากอาหารมื้อเดียวกันก็จะอยู่ในกระแสเลือดของเรานานขึ้นกว่าปกติค่ะสิ่งนี้จะบังคับให้ตับอ่อนของเรา ต้องปั๊มอินซูลินออกมามากขึ้นเป็นเวลานานซึ่งเมื่อทำซ้ำๆเป็นเดือนเป็นปีก็สามารถกระตุ้นให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้เลยนะครับซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่2ที่เราผู้สูงวัยไม่อยากเป็นกันเลยค่ะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะเริ่มรู้สึกน้ำหนักเกินหรือเหนื่อยล้าตลอดเวลานี่แหละค่ะเป็นสัญญาณเตือนงานวิจัยปี 2023 โดยสถาบันเบาหวานและโรคระบบทางเดินอาหารและไตแห่งชาติ พบว่า 41% ของผู้ที่ทานอาหารผสมน้ำตาลและไขมันสูงเป็นประจำมีระดับอินซูลินในเลือดสูงขึ้นและ 19% พัฒนาไปสู่ภาวะก่อนเบาหวานแล้วค่ะครับนอกจากนี้ ตับของเราก็ต้องจ่ายราคาด้วยนะคะครับน้ำตาลที่ไม่ได้ถูกใช้เป็นพลังงานทันทีจะถูกเก็บสะสมเป็นไขมันโดยเฉพาะเมื่อรวมกับอาหารไขมันสูงมันจะนำไปสู่โรคไขมันพอกตับที่ไม่เกิดจากแอลกอฮอล์ได้ค่ะ ดิฉันผมเองก็เคยดูแลคุณมนตรีวัย 46 ปีท่านทานอะโวคาโดกับน้ำตาลเป็นประจำทุกวันมาตั้งแต่เด็กเพราะคิดว่ามันดีต่อสุขภาพพออายุเข้า 40 กลางๆท่านก็มีน้ำหนักเกินเหนื่อยง่ายตลอดเวลาและถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานระยะแรกและมีไขมันพอกตับค่ะครับอาการของท่านเริ่มดีขึ้นหลังจากที่ท่านเลิกทานอะโวคาโดกับน้ำตาลแล้วเปลี่ยนไปทานแบบอื่นค่ะครับ ทางออกง่ายๆคือเลี่ยงน้ำตาลค่ะครับลองนำอะโวคาโดมาทานคู่กับเครื่องเทศอย่างอบเชยลูกจันทนเทศหรือใส่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เพื่อเพิ่มความหวานตามธรรมชาติหรือจะทานคู่กับมะเขือเทศน้ำมันมะกอกหรือน้ำมะนาวเพื่อเพิ่มทั้งรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการก็ได้ค่ะครับจำไว้เสมอว่าอะโวคาโดเพียงอย่างเดียว เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพหัวใจและสมองของเรา แต่เมื่อคุณพ่อคุณแม่เติมน้ำตาลเข้าไป มันจะเปลี่ยนผู้รักษาโรค ให้กลายเป็นศัตรูที่ซ่อนอยู่ทันทีค่ะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึก ว้าวกับข้อมูลนี้ พิมพ์คำว่าลดหวานในคอมเมนต์เลยค่ะครับข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งการทานอะโวคาโดกับไข่ดิบ คุณพ่อคุณแม่ครับและแล้วเราก็มาถึงข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งที่น่าตกใจที่สุดที่อาจอันตรายถึงชีวิตนั่นคือการทานอะโวคาโดกับไข่ดิบค่ะครับ หลายคนอาจคิดว่าเป็นการรวมกันที่ดีต่อสุขภาพเป็นทางลัดสู่การมีพลังงานสูงใช่ไหมคะครับแต่ทราบไหมคะครับไข่ดิบมักมีเชื้อแบคทีเรียอันตรายอย่างซาลโมเนลาและอีโคไลซ่อนอยู่เสมอ การทานคู่กับอะโวคาโด ซึ่งมีไขมันธรรมชาติที่ทำให้การย่อยอาหารช้าลงกลับสร้างสภาพแวดล้อมให้แบคทีเรียจากไข่ดิบมีเวลาเพิ่มจำนวนในลำไส้ของเราได้มากขึ้นอย่างมากค่ะทำให้เกิดการเจ็บป่วยที่รุนแรงและรวดเร็วกว่าเดิมโดยเฉพาะผู้สูงวัยอย่างเราที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอาการท้องเสียรุนแรงภาวะขาดน้ำอาเจียนหรือไข้สูงที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะครับงานวิจัยปี 2023 ชี้ว่า 23% ของการระบาดของซัลโมเนลาเชื่อมโยงโดยตรงกับไข่ดิบ และงานวิจัยปี 2022 พบว่าผู้ป่วยที่ทานไข่ดิบกับอาหารไขมันสูงอย่างอะโวคาโดมีภาวะแทรกซ้อนแย่ลงถึง 35% เหมือนคุณวีลา วัย 29 ปีที่เคยต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินด้วยภาวะติดเชื้อซาลโมเนลาอย่างรุนแรงเพราะดื่มสมูทตี้บวกไข่ดิบทุกวันค่ะครับทางออกง่ายๆคือปรุงไข่ให้สุกเสมอค่ะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ดาวน้ำหรือไข่กวนล้วนปลอดภัยและยังให้สารอาหารครบถ้วนอย่าเสี่ยงสุขภาพของเราโดยการไล่ตามทางลัดที่ดูเหมือนดีต่อสุขภาพแต่กลับอาจบ่อนทำลายความแข็งแรงและอายุยืนยาวของเรานะคะครับถ้าข้อมูลนี้ทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว้าวและตระหนักถึงอันตรายโปรดพิมพ์คำว่าปลอดภัยที่สุดในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ สรุปแล้วคุณพ่อคุณแม่ครับอะโวคาโดเป็นสุดยอดผลไม้จริงๆค่ะครับแต่ดังที่เราเห็นจาก10ข้อผิดพลาดที่ผ่านมารวมถึงกรณีของคุณลุงสมชายการทานผิดวิธีทำให้เกิดภัยเงียบต่อสุขภาพได้เลยนะครับความรู้คือพลังนะครับ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้แล้วดิฉันผมอยากถามว่า คำมั่นสัญญาเล็กๆเพียงหนึ่งอย่าง ที่คุณพ่อคุณแม่ จะทำเพื่อตัวเองในสัปดาห์นี้ คืออะไรครับ โปรดแบ่งปันในคอมเมนต์นะครับ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา และแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ ขอบคุณค่ะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ